บทที่6ธรรมจากกับอวัตรนสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมยาภกวาภารานิสิยังวิหารติวิติปะสมีคนาทเยตระโขภควาปัจ,จะวิคเยพิกูอามันสิเตทีเวพิกเวตตาอันตาปะพาชิตะนะเสวิตายบโยจายังกาเมสุสุนันทขันสุกานุโยโคหิโนคมโมปะ ชาณิโกอนุยโยอนัตถิโยยันจะจายังอตาตกะดิบมาธาโนโคโปโทุกขาน,นิโยอะนะสันสหิติเอเตพิกเวพิกูธมโมปะคัมมะวชิมาปฏิปทาตาขาเตนะอตอนอภิสมมาสัมพุทธา อะนารโยอนัตตาสันหิโตเอเตพิกเวอนันโตอนุปคามาชิมาปฏิปทาตขาคะาเนอะพีสัมพุทธาจากขุกกรณียานากรณีอุปะสมัยะอะพิญญาะสัมมาโพธายะนิพานญะสองวัตติกตมาสาพิกเวมาชิมาปฏิปทาตขาถาอะพีสัมพุทธาจากขุกะรณียานากรณีอุปะสมัยะอะพิญญาะสัมมาโพธายะสัมมาทานัง อาตีปฏิยามะเมวะอริญโยอิทังสุคิงโกมะโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาอาชีโวสัมมาวายะโมสัมมาส,สติสัมมาญาณิจักขุกะรณียานะกะรณีอุปสมายะอภินญญา,าสัมมาโพธายานิพานายะสังวัตติ อิทังโขงปะนะพิกเวทุกขังอริยาสัจจังวรณะยัมปิทุกขงังโสกะปะริทุกขะนานาสุป,ปะยามิทุขาอ,อาปิเยหิสมปะโยโคทุกโขเยปิเยหิวิปะโยโคทุกขะสมปิจังนะภะลาภาตามัมปิทุกขงังสังฆะ ขิดนะปัจุป,ปาทันนัขาทาทุกขาอิทงอังโขปนาพิกเวสทุกขะสมุทุโยอริยสัจจังยายังตันหานะโบกะภา,าวินานิราฆาหาเตเ,เสนาตตวาตระภาคินีเสยยาทีทางกามาธนาภาวะตันหา ตันหายะอเสสะวิริคารณนิโรโทโจาโคปฏติสั์ขังโกมุติอนารโยอิทังโขปะณะพิกเวทุก,กะนริโรโทจะปฏะิปทาอริยะสะจัจจงอายะเมวะอริโยอัตโคมัคคีเสยถีบถังสามาังทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากรัมโต สัมมาอาชิวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิฏท,ทังทุกขงังอริยสัจจันติภิกขเวะบุพเพอนั้นลูสุตเ,ต,เ,เนนสตสุธรรมเเสุจากกุณฑาปาทิยาน,นอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารมโภอุทปาทิอารมโก อิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจังจันเมติเพยิกเววุเพอนันรูสุตรเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโกอุทปาทิตังโกปปนิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหะตัมเมติภิกเววุเพอนั้นตูปสุตรเตสุจักุงอุทปาทิญาณงอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโกอุทปาทิ อาโลโก้พิกเว้ยบุเพอนันตนสุเตสุตเเมสุจากคุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอีทางทุกขะนิโรโออริยสัจจันเมติเมพิกเว้ยบุเพอนันตนสุเตสุตจากคุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิโลโกอุทปาธิตังโข ปาฏิธังทุกขะสมมุทโยอริยสัจจังสัจจิกัตมาเร้ยงเมติวิกเ,กเวบุพเพอน,นันุสุตเตสุธำรหมสุตะกุท่าปาฏิยานังท่าปาฏิปัญญาท่าปาฏิวิชชาท่าปาฏิอาโลโกทาปาฏิอิธ,าาธัทงทุกขนะนิโรโทรปฏิบาลา อริยสัจจันทิเมพิกเววุเพจะนุสุเตสุธรรมสุจักุงอุทธปา,าธิยานังุทธปาทิปัญญาอุทธปา,าธิวิชาอุทธปาทิอโลโกุทธปาทิตังโโหปานิทังทุกขะนะนิโรคามินีปฏิปทาอาริยสัจจังภาวันติเม พิกะเวบุเพนะนุสุเตสุธรมเมสุจักุงอุทธปาทิยาณุทธปาทิวิชาุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอารโกอุทธปาทิตังโขปาณิทังทุกขะสะทะมินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวันติเมพิกะเวบุเพอนันุสุเตสุธรมเมสุจักุงอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชา ยาวากีวันจะเมพิกเวอเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันตะเอวันตะยาวากีวันจะเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันตะมรรคก,กังวา สกายรังภูตาทัศนาหยากังสุดตังอโหสิเนวะกายานังพิกเวเทโวะโสโรสามะเกสพรม,มะเกสะหสะสพรม,มะนิยาปะชายทะเลวิะสะสานุตรังสัมมาสัมปติงสัมมาธรรมพระพุทธเจ้าปัญญาลิงยาโตจะโมเมจะพิกเวเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติทวะาไอส ยาถาตูตังยานะทัสสุวิสตุอโหสิยาถังพิกเวสะเทวเกรโรเกรสพัพพมะเกสะ,สะสะัสมาะนะพรม,มะนะยิกาปชาณนะสะเทวะสินสมุสินเทวะมนุสนะอนุตรางสัมมาสัมโพติงพิกอะิกสัมพุทธท ปะจะยาเสียงยานันจะจะปะนเมทัสสะสนังอุปกะเมวิมุติอายะมันทิตอายัสมัมตโตโกทันโยวิสาสะาวิยังวาติมะลังธรรมมาจากคุงอัธิปติเกยันจิสัมุทะยามังสับพังนิโรธทม มันติประวัติเกจะเทวตาพระมเกกุม,มาเทวาสะทามนุสาเวสูงอะตมมภาควาสัพรานิยังสัปิตอนเนมิเกพระวานุตรังธรรมะจกากการประวัติตงังอปรีประวัติยังสมณะาามาามนนเทวาสมณะเนนเทวตาวาเรณะเรจะพัมนาวาเกจิหนึ่งในโลกัน ุมานังเทวานัง hmm. ส mm ัทธังสุตวาจัตุมหาราชิกาเทวาศัทธมนุสาเวสุงจัตุราชายิกานางเทวตานางสัตวังสุตวาตะติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตตะวาตินานังเทวานังสุธนางยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุง <Workers> ดุสิตานางเทวานางสัทธังสุตวามาตะรตินาเทวามนุษาเวสุงนิมานะรตินางเทวานางสุทังสุตวาปรินิมานะเวตาเทวะสานุสาเตสัทธามนุษาเวสุงปะนิมามิตาสตะวตีนางเทวานางสัทธังสุพรหมยิกาเทวาสัทธะ อนุสาวสูงเอตามพคกวาโตพรามนิพรามนิสิยังอิสิปะตอนเอตัมพคกวาพาราสิยังอิสิปะติเนมิคาทะเยอนุตรังธรรมะจากกังประวัตตังอปติวะัตวะวะติยังสามณะสามณนะ วาพรามะเนนะวาเทวานะวาวามาเรนะวานาวาเกจิโลกะมะติสามีอิติสิเตชะเตขณะเตนะเ,เตหุบเตนะโลกะสัทโทอพภพคชิอัยยะจัสสะ หัส,สิโลกะธาตุสิสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะ,มป,มป,ะปะเวทิอป,ปมาโกโอราโรโอภาโสเสเกปะตุราโหสิตติกัมเมวเทวานังวานุภาวังอะถาะโคภะควาอุทังอุทาสิอัญญาสิวะโกโกทันโยอัญชะสิวะโกทันโยติอทังยะสมาโตโกทันยะ อัญญาโกทันโยวะนามะอะโหสีติ